สาขาวิชาการจัดการสาธารณภัย สาขาวิชาการจัดการสาธารณภัย เล็งเห็นความสำคัญของสายวิชาชีพนี้ เพราะในเมืองกรุงเทพมหานครนั้นมีความแออัด และเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณภัย พวกเขาเหล่านี้จะเป็นคนคอยดูแลทุกท่าน โดยทางมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชได้จัดตั้งสาขานี้ขึ้นมา เพื่อรองรับนักศึกษาที่สนใจสาขานี้ ถ้าอยากทราบกันแล้วว่า สาขานี้มีเรียนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ สาขาวิชาการจัดการสาธารณภัย ไม่ใช่แค่สาขาที่ผลิตนักดับเพลิงเท่านั้น โดยผลผลิตของสาขานี้คือ นักจัดการสาธารณภัย นักปฏิบัติที่มีความรู้ ความสามารถ วางแผน และแก้ปัญหาทางด้านภัยพิบัติ โดยเฉพาะที่จะต้องแก้ปัญหาเหตุฉุกเฉินตรงหน้า ได้แบบในเวลาเร่งด่วน ได้องค์ความรู้ ความสามารถด้านวิชาการ ด้านการจัดการทีมที่ดีอีกด้วย ให้เข้าใจถึงทักษะ ความรู้ ความเข้าใจของการปฏิบัติงาน ได้เรียนรู้ ฝึกทักษะจากผู้เชี่ยวชาญในสายอาชีพนี้โดยเฉพาะ ทั้งผู้ที่มีประสบการณ์จริง การเรียนการสอน ส่วนใหญ่เรียนในสถานที่จริง เพื่อให้น้องๆ ได้เห็นภาพการทำงานจริงในอนาคต ได้สัมผัสกับอุปกรณ์การเรียนการสอนที่เป็นของจริง และได้เห็นภาพการทำงานของผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้วอีกด้วย ยังมีอีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับสาขานี้ เช่น นักวิชาการ นักป้องกัน นักจัดการวางแผน ที่เกี่ยวข้องในด้านสาธารณภัย และทั้งหมดนี้คือสาขาวิชาการจัดการสาธารณภัย มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช มหาวิทยาลัยที่เล็งเห็นความสำคัญของอาชีพนี้ ที่ตอบโจทย์เมืองมหานครให้น่าอยู่มากขึ้น